สวัสดีครับ เคนนี่ไทยคุกแอนด์ทราเวล วันนี้เคนนี่พาทำบวดฟักทองหอมหวานน้ำกะทิ เมนูง่ายๆในฤดูกาลฟักทองกันเลยนะครับ เราไปดูขั้นตอนและส่วนผสมในการทำง่ายๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้เราจะใช้ฟักทองฮอกไกโดนะครับเพื่อนๆ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เขาก็จะออกตามฤดูกาลนะครับเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ น้องเคนนี่จะใช้วิธีการต้มนะครับ ฟักทองเตรียมเรียบร้อยนะครับ ใครชอบปอกเปลือกออกก็ปอกเปลือกออกนะครับ ใครไม่ชอบก็ใช้แบบนี้นะครับ แต่น้องเคนนี่ ไม่ เอาเปลือกออกนะครับเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปครับ ปิดฝา ครับ ต้องคอยสังเกตนะครับว่าฟักทองเขาอย่าให้เปื่อยหรือเละเกินไปนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตักพักไว้นะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนในการทำน้ำกะทิหอมๆกันเลยนะครับ เทน้ำกะทิลงไปใช้กะทิกล่องนะครับเพื่อนๆ รอให้กะทิเขาแตกตัวนะครับ เราจะกวนกะทิไปสักพักนะครับ หลังจากนั้นจะเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ สามารถเติมได้ ใครชอบหวานก็ใส่หวานได้เลยนะครับ แต่น้องเคนนี่ไม่ทำหวานมากนะครับวันนี้ กวนจนน้ำตาลละลายดีนะครับ เริ่มเดือดนะครับ ลดไฟลงนะครับ เราจะนำ ฟักทองที่เรา ต้มเรียบร้อยนะครับ ลงไป คลุกเคล้ากับน้ำกะทินะครับ คือเชื่อมกับน้ำกะทินั่นเองนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ สไตล์ต่างแดน เป็นเมนูที่ ทานได้สะดวกรวดเร็วนะครับ อร่อยด้วยนะครับ เพราะฟักทองฮอกไกโดเขาจะมันและหอมมากเลยครับเพื่อนๆ ลดไฟลงนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับเพื่อนๆ หอมน้ำกะทิ หอมฟักทองนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับหน้าตา บวดฟักทองน้ำกะทิหอมๆสไตล์ต่างแดนของน้องเคนนี่นะครับ เมนูนี้ก็ทานได้อร่อยอยู่นะครับเพื่อนๆ เร่งไฟขึ้นนิดหน่อยนะครับ ให้กะทิเขาแตกมันเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะได้ความหอมของฟักทองน้ำกะทิหอมๆนะครับเพื่อนๆ ครับบวดฟักทองก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเพื่อนๆ ในสไตล์ต่างแดนสามารถทำทานได้นะครับ เราสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆ เติมหวานหรือเติมใบเตยได้นะครับ ถ้าใครมีน้ำใบเตย Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เคนนี่ไทยคุก and Traveler.